สวัสดีค่ะ วันนี้พิกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหุ่นรองเท้านะคะ ทีนี้หุ่นรองเท้านะคะ มีกี่ประเภทนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำรองเท้าของเรานะคะ ว่าเราจะต้องการทำรองเท้าประเภทไหนนะคะ สมมุติว่าตัวอย่างนะคะ เราต้องการทำรองเท้าเด็กนะคะ หุ่นรองเท้าก็จะต้องเป็นไซส์ทำรองเท้าให้ใส่นะคะ สมมติว่าตัวอันนี้ค่ะคือไซส์ยี่สิบเจ็ด เราก็จะสังเกตความยาวเท้า ความยาวรองเท้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็คือทรงของรองเท้านะคะ อันนี้มันก็จะเป็นจุดสำคัญเลยค่ะในการทำรองเท้าก็คือ หุ่นรองเท้ามันจะทำให้รองเท้าแต่ละแบบหน้าตาออกมาเป็นยังไงจะขึ้นอยู่กับหุ่นรองเท้านะคะ ส่วนเช่นเราทำรองเท้าหัวแหลมนะตามทรงของรองเท้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหุ่นรองเท้าที่แหลมนะคะ ส่วนรองเท้าหัวมนนะคะ หัวมนนี่คือจะสนุกมากเลยเพราะมันจะมีมนแคบมนกว้าง แล้วก็ด้านหน้าของรองเท้านะคะ ก็จะมีแบบบางคนชอบหน้าที่มันแบบใส่สบายก็จะเป็นแบบ toe box ตรงนี้มันก็จะกว้างขึ้นเอ่อหนาขึ้น ส่วนอันนี้ต้องการที่แบบแคบลงแล้วก็มีตัวโค้งลงนะคะสำหรับรองเท้าคัชชูที่แบบออกค่อนข้างแบบหวานหวาน lady lady หน่อยนะคะ ถ้าทำมัดทะแมงก็จะกลายเป็นทรงประมาณนี้นะคะ กึ่งเป็นพวกแบบรองเท้าเกือบจะเป็นทรงพวกผ้าใบเลยด้วยซ้ำนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าส้นสูงนะคะ เพราะฉะนั้นรองเท้าส้นสูงเนี่ยก็จะมีความโค้งของตัวความสูงของของส้นรองเท้านะคะ ทีนี้จะสูงเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับรองเท้าที่เราออกแบบนะคะ ส่วนด้านหน้าของทรงรองเท้าจะเป็นหัวแหลมแหลมมากแหลมน้อย หรือว่าหัวมนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแบบรองเท้าที่เราจะออกแบบค่ะ วันนี้ก็นำข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นรองเท้าคร่าวๆมา แชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ใครสนใจ สสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับซื้อหุ่นรองเท้าที่ไหนนะคะ แล้วก็พี่พิกมีหุ่นมือสองขายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สามารถไลน์เข้ามาสอบถามได้ที่ line pixxypixxy นะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ